ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมนะครับออกมาทักทายเพื่อนๆนะครับเนื่องจากนะครับ <coughs> เป็นวันที่ รู้สึกสบายอกสบายใจอีกวันหนึ่งนะครับก็นะครับ ถ้าพูดเรื่องความสบายใจนะครับผมก็สบายใจทุกวันแหละนะครับ <coughs> ตั้งแต่นะครับ ผม ได้ มาอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนนะครับก็ รู้สึก สบายอกสบายใจอันนี้มันเป็นความรู้สึกจริงๆนะครับ แต่นะครับหลังจากที่ผมมาอยู่ บ้านได้สักนะครับ ระยะ แรกๆนะครับก็อึดอัดเล็กน้อยนะครับอึดอัดเล็กน้อยกับเรื่องวิกฤตโควิดนี่เองนะครับ แต่นะครับเพื่อนๆครับผมอยากจะบอกเลยนะครับว่า ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะครับผมเองนะครับก็ คิดมากเหมือนกันนะครับคิดต่างๆนานา นะครับเกี่ยวกับ เศรษฐกิจบ้างหรือว่านะครับเกี่ยวกับเรื่อง รายรับรายจ่ายอะไรอย่างนี้นะครับแต่เชื่อไหมครับว่า คนเรานะครับ เมื่อมีเรื่องราวอะไรเข้ามานะครับ มันก็จะต้องครุ่นคิดเป็นธรรมดานั่นคือปกติวิสัยของมนุษย์ทุกคนนะครับกลัวว่าจะกระทบกระเทือนถึงเรา <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ใช่ครับผมก็เป็นเช่นนั้นเช่นกันนะครับ แต่นะครับหลังจากที่ว่านะครับเกิดวิกฤตนี้แหละนะครับ มันก็นะครับ เราจะต้องปรับตัวได้ธรรมดาเดี๋ยวผมเห็นนกเขาเดินอยู่ข้างหน้า นะครับผมจึงหยุดนะครับอยากจะให้เพื่อนได้เห็นภาพนกเขา ที่ผมเห็นอยู่นะครับขอสลับหน้ากล้องอุ้ยนะครับเห็นไหมครับนกเขาสองตัวมันเดินอยู่นะครับเนี่ย มันเดินอยู่มันเดินอยู่นั่นน่ะที่ข้างโอ้ยต้นตัวมันเล็กมากนะครับ จะซูมมาได้หรือไม่นะ ซูมไม่ได้ด้วยสีหน้ากล้องนู่นนะครับวันนี้ พาเพื่อนๆเดินตามนกเขาที่เดินกลางดินนะครับ โอ้โหนกเขาที่สวนควนทองนะครับเนี่ยที่ตำบลควนทองอำเภอขนอมเห็นไหมครับเนี่ยเดินอยู่สองตัว น่ารักมากนะครับเป็นนก ที่ อยู่ตามธรรมชาตินะครับแต่มันคุ้นชินนะครับเพราะคนแถวนี้ ใจบุญนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีเด็กซนเหมือนสมัยผมเด็กๆ นะครับไม่ทำร้ายมันนะครับไม่ยิงมันอะไรประมาณนี้บินไปตัวแล้วเหลือตัว แน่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 บินแล้วบินแล้วโอ้ครับ ก็นะครับ ก็ เห็นอะไรที่ว่าสบายตาสบายใจก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ครับวันนี้ก็ มาเยี่ยมนะครับ สวน เนื่องจากวันนี้มีการตัดปาล์มนะครับที่แปลง ติดกันนะครับ ตรงนี้ยังไม่ทันได้มาตัดนะครับงวดนี้ นะครับ ตัดมาไม่ถึงนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะตัดนะครับ แปลงนี้ นะครับ ก็ ผมได้ ตัดสินใจแล้วนะครับว่ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระนะครับของที่บ้านนะครับ เพราะว่า คุณแม่ก็แก่แล้วนะครับ ผมก็มาอยู่เข้า ช่วงเวลาที่พอดิบพอดี นะครับ ตอนนี้นะครับผมหวังว่านะครับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับ คนที่กระทบกระเทือนนะครับก็มีนะครับ วันนี้น้องสาวมาจากเกาะสมุยคนหนึ่ง เป็นน้องลูกของอานะครับ และก็ พอดีคุณพ่อผมนะครับ ไปพักผ่อนอยู่กรุงเทพประมาณ 6 เดือนนะครับ เพิ่งกลับมา เนื่องจากหมอนัดนะครับ ท่านสุขภาพ ก็อายุท่าน80 แล้วนะครับก็เป็นธรรมดานะครับครับ ขอบคุณมากสวัสดีนะครับสำหรับท่านที่ กดรูปหัวใจรูปยกหัวแม่โป้งให้ผมนะครับ กดถูกใจขอบคุณมากๆเลย โอ้โห กดถูกใจด้วยขอบคุณนะครับ วันนี้ผมอาเหลงหรือโค้ชเหลิมอยู่ที่ตำบลควนทองนะครับ ก็ พอดีนะครับ มีคนงานนะครับ โทรไปบอกว่าจะตัดปาล์มผมมาเขาก็ตัดกันไป 2-3 รถแล้วผมก็เดินมาแปลงนี้แปลงนี้คงจะตัดพรุ่งนี้นะครับ นี่คือ ทำหน้าที่ช่วยเหลือพ่อแม่นะครับ พ่อก็แก่แม่ก็ชรา <laughs> นะครับ และก็มีญาติมาก็เลยนะครับ นึกครึ้มอกครึ้มใจนะครับ ก็เลยมาพูดคุยกันนะครับ เรื่องวิกฤตโควิดพอดีน้องสาวคนหนึ่งลูกของอา และก็มีคุณอาคุณลุงมาจากอำเภอสิชลอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ หลานๆน้องๆก็มาจากเกาะสมุย นะครับเขารุ่งเรืองมากเลยนะครับ ก่อนหน้าที่จะมีวิกฤตโควิดนะครับเกาะสมุยขายของดิบดีมากเลยนะครับ และก็ตอนนี้ปิดร้านนะครับ ถามว่าทำไมมีแต่คนไทยคนไทยก็นะครับเป็นคนที่เกาะคนไทยที่มาจากที่อื่น มาเที่ยวก็ ไม่มากเท่ากับสมัยที่กำลังเต็มที่นะครับ ฝรั่งนะครับทำให้เศรษฐกิจดีนะครับฝรั่งมาเที่ยวแล้วก็คนบนเกาะนะครับ ก็มีรายได้จากฝรั่งมาเที่ยว แต่พอฝรั่งมาไม่ได้นะครับ มันก็กระทบกระเทือนกันหมดนะครับ ร้านหมูกระทะก็เลยขายไม่ดี แต่โชคดีนะครับที่น้องสาวของผมเขาก็ทำฟาร์มเลี้ยงหอยเลี้ยงปูอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ด้วยนะครับ วันนี้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ได้พูดคุยกัน นะครับ แล้วก็ถามถึงผมก็บอกเห็นผมไลฟ์สดอยู่ทุกวันเลย พี่หลวงไม่ทำอะไรบ้างเหรอว่าเห็นมีเวลาไลฟ์สด ผมก็ไม่รู้จะบอกอย่างไร ผมบอกตามความจริงว่าที่ผมไลฟ์สดนะครับ ก็เป็นการทำธุรกิจของผมนะครับทำงานของผมแต่งานของผมนะครับ มันเป็นงานที่เปิดโอกาสทางธุรกิจให้ผู้คนในช่วงวิกฤตโควิด -19 เอ้าและพี่ทำอะไรล่ะ สรุปแล้วเขาเห็นเขากดถูกใจแต่ก็ไม่ได้ฟัง ก็คนธรรมดานะครับ มันมีเวลากับเขาเสียที่ไหนล่ะนะครับ เห็นก็กดถูกใจให้อะไรอย่างนี้แล้วผมพูดอะไรเขาก็ไม่เคยรู้เลย ผมก็เลยบอกว่าน้องไปดูเลื่อนไปดูนะครับ ให้เขาไปดูในโทรศัพท์เขาให้เลื่อนไปดูว่า ผมพูดเรื่องอะไรนะครับ พอเขาเห็นอย่างนั้นเขาเปิดฟังคลิปหนึ่งเขาก็รู้ ผมบอกว่านี่แหละ ตอนนี้น้องใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่ เขาบอกเดือนละ700นะครับสองคนสามีก็1,400ต่อเดือนนะครับ และผมบอกว่าที่เห็นผมไลฟ์สดน่ะคนอื่นนะครับ เขาอยู่ที่ชลบุรี ที่เขาไม่รู้จักกับผมไม่ได้เป็นญาติกับผม และเขาก็อยู่แถวภาคอีสานนะครับ จังหวัด นึกจังหวัดไม่ออกอีกแล้วนะครับ น้องรินจงนะครับ อยู่ที่จังหวัดอะไรนะอีสานตอนบนนะครับ และก็อีกคนหนึ่งนะครับ ที่ สนิทกันคุยกันทุกวัน ก็อยู่แม่ฮ่องสอนนะครับ น้องปากามาศนะครับ ผมบอกว่านั่นแหละคนเหล่านั้นได้รับการ ที่ผม ช่วยเหลือแบบสังฆทาน คือไม่เจาะจงนะครับว่า คุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหน ไม่เจาะจงนะครับ ฟังเรื่องราวของผม แล้วถ้าเชื่อแล้วก็อยากประหยัดนะครับเขาเปิดฟังอ๋อเหรอแล้วกดตรงนี้เหรอบอกใช่ เขาก็กดเข้าไปในห้องโลกพัฒนานะครับ เป็นห้อง Open Chat นะครับ และข้อมูลเรื่องราวต่างๆ ผมก็บอกไปศึกษาเอาเองนะครับ ถ้าสองคนสามีภรรยาใช้เดือนละ 14,000ไม่ใช่ 14,000 1,400นะครับ เพราะว่า เป็นการไลฟ์เปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับ ให้ผู้คนได้ประหยัดค่าเน็ตค่าโทร อันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียล นะครับ ผมก็ได้ชี้แนะเขาบอกเสียดายจังพอเขาได้รู้วันนี้นะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับศึกษานะครับ จะถือลิขสิทธิ์นะครับ 1,000 นะครับคือ1กระเป๋าเขาไม่ได้รู้อะไรเลย ผมก็จึงไม่รับ ผมบอกให้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องราวของ มันเป็น Big Data นะครับ มันไม่ใช่เป็นธุรกิจเหมือนที่คุณน้องคิดนะครับ มันเป็น Big Data และผมก็ถามว่าน้องขายหมูกระทะน้องเคยรู้ไหม ว่าธุรกิจดาวรุ่งของปีพ.ศ.
2563 ธุรกิจอะไรดีที่สุดเขาก็ไม่รู้เรื่องผมก็เลยบอกเขาเลยนะครับว่าธุรกิจที่ดีเป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับ ที่ ผ่านมาและจนถึงตอนนี้คือ แพลตฟอร์ม แล้วเขาผมถามว่ารู้จักแพลตฟอร์มไหมเขาบอกก็น่าจะรู้นะแล้วมีอะไรบ้างแพลตฟอร์มเขานึกไม่ออกผมก็เลยชี้ให้เขาดูว่า Facebook ไงคือแพลตฟอร์ม นะครับ Facebook และก็ Line นี่แหละแพลตฟอร์มนะครับและก็ อย่างอื่นที่อยู่ในชีวิตประจำวันก็บอกให้เขารู้เช่นอะไรดีล่ะผมรู้สึกว่าผมจะบอกเขาว่า 7-Eleven เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปซื้อ นะครับเราสั่งซื้อได้ เขาบอกใช่ใช่โอ้พี่หลวงนี่รู้เดี๋ยวนี้ทันสมัยเขาว่าเพราะว่านั่นแหละธุรกิจแพลตฟอร์มเหมือนกันนะครับ ธุรกิจแพลตฟอร์มดีที่สุดในโลกเป็นธุรกิจดาวรุ่งอันดับหนึ่งผมก็บอกน้องเขา และ ผมบอกว่าสิ่งที่น้องจะสมัครเพื่อใช้เน็ตมันเป็นแพลตฟอร์มนะ และธุรกิจที่ดีเป็นอันดับที่สองล่ะ รู้ไหมธุรกิจอะไรเขาก็ไม่รู้อีกผมบอกอีคอมเมิร์ซน้องรู้จักอีคอมเมิร์ซก็เคยได้ยินแต่ไม่เข้าใจผมบอกน้องรู้จัก Lazada ไหมเขาบอกเขารู้จัก Lazada นั่นแหละน้องธุรกิจที่ดีเป็นอันดับสองของโลกปัจจุบันนี้ นะครับ คือ อีคอมเมิร์ซนะครับใครอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้แค่มีมือถือคุณก็สามารถสั่งซื้อสินค้าของ Lazada ได้นะครับ เขาก็เลยได้รู้นะครับแล้วธุรกิจที่มาเป็นอันดับที่3วิ่งเข้าสู่เส้นชัยเป็นธุรกิจที่ดีเป็นอันดับ3ล่ะน้องอยากรู้อีกไหม เขาบอกว่ามีถึงกี่อันดับนะผมบอกว่าธุรกิจดาวรุ่งมีอยู่10อันดับแต่น้องรู้แค่ลำดับที่3อยากรู้รู้ก็ได้นะครับเขาบอกผมก็เลยบอกเขาว่า ธุรกิจที่3เขาเรียกว่าธุรกิจการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆที่เป็นแอปบนมือถือที่น้องถ่ายรูปและก็ส่งมาให้พี่และน้องสวยเกินปกติสวยเลิศนั่นแหละการพัฒนาแอปคือธุรกิจเกี่ยวกับแอป เขาบอกอ๋อเหรอเขาบอกใช่เขาใช้แอปพี่รู้เหรอว่าน้องใช้แอปบอกทำไมจะไม่รู้ล่ะสวยเหมือนตุ๊กตานะ <laughs> ใช่ครับธุรกิจเกี่ยวกับแอปต่างๆนะครับเป็นธุรกิจ ที่ เป็นดาวรุ่งอันดับที่3ของโลก นะครับและผมไม่ให้เขาสมัคร ในวงเงิน 1,000 บาทเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเป็นน้องสาวผมและตอนนี้เขาก็เป็นหนี้ธนาคารไม่ว่าจะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับและก็ธุรกิจที่เกาะสมุยที่ร้านหมูกระทะร้านใหญ่ก็ตอนนี้ย่ำแย่ต้องปิดเพราะฉะนั้นนะครับถ้าผมรักน้องสาวผมผมคงจะไม่ปิดโอกาสนะครับให้เขาสมัคร1กระเป๋าเพราะเขาเปิดโอกาสให้สมัครถึง15กระเป๋าผมยังเอา15กระเป๋าเลยนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ซื้อ ซิมนี้มาใช้ นะครับเหมือนกันทุกกระเป๋า สมัครแค่ 1,000 นะครับก็มี1กระเป๋าก็ซื้อซิมได้เหมือนกัน และสมัคร 16,000 ก็ซื้อซิมได้เหมือนกันในราคาเท่ากัน แต่เขาจะสมัคร1และผมเป็นคนที่แนะนำ เปิดโอกาสให้หลายๆคนเป็นมนุษย์เงิน หมื่น และเงินแสนและก็สามารถทำ มีรายได้เงินล้านต่อเดือนอะไรอย่างเนี้ยและนะครับผม จะให้เขาสมัครได้ยังไงในฐานะที่เป็นน้องสาวผม ลูกของอานะครับอาน้องของพ่อคลานตามกันมานะครับเขาก็เปรียบเสมือนน้องสาวผมผมเลยบอกว่าให้ไปใช้เดือนละ700ต่อไปก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันเข้าไปในห้องโลกพัฒนานะครับวันนี้ผมก็เอามาติดไว้นะครับถ้าเพื่อนๆคนใดนะครับ เชื่อไหมครับเมื่อตะกี้ผมพูดเรื่องวิกฤตโควิดเชื่อไหมครับว่าช่วงวิกฤตโควิด -19 นะครับได้มีคนเยอะมากนะครับที่ได้มารู้จักกับ ITS นะครับแพลตฟอร์ม อัจฉริยะ ITS นะครับหรือที่เราเรียกว่า Top Up to Rich มันเป็น Big Data คือฐานข้อมูลขนาดใหญ่เช่นเดียวกับ LINE กับ Facebook และมันก็เป็น e-commerce ออนไลน์นะครับและมันก็เป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่ เป็นธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงธรรมดานะครับเพียงแต่ Top Up to Rich จดทะเบียนเป็น ธุรกิจขายตรงที่เราขาย ซอฟต์แวร์นะครับคือโปรแกรมนะครับ ถ้ามันมี2อย่างซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ถ้าฮาร์ดแวร์คือตัวมันนะครับแต่ซอฟต์แวร์นี่คือโปรแกรมนะครับเราขายโปรแกรมเราทำธุรกิจเดียวกันเลยนะครับ กับบิลเกตแล้วบิลเกต เขาทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับทุกๆคนก็รู้นะครับเพราะฉะนั้น ITS Top Up to Rich นะครับจึงเป็น โอ้โหไม่อยากจะพูดนะครับแต่วิกฤตโควิด พลิกชีวิตของผู้คนเยอะมากในประเทศไทยประมาณไม่ต่ำแต่500คนที่เป็นมนุษย์เงินหมื่น นะครับเพิ่มขึ้นแค่ได้รู้จักเรื่องราวของ Top Up to Rich วันนี้นะครับผม อาเหลงหรือโค้ชเหลิมนะครับก็อยากจะนำเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับเป็นการเสริมสร้างบารมีนะครับช่วยให้คนอื่นอยู่ดีกินดีช่วยให้คนอื่นได้ประหยัดและที่สำคัญเขาได้ สร้างเงินสร้างรายได้ และคิดดูนะครับว่าอานิสงส์มันจะมากมายขนาดไหน ขนาดวันนี้นะครับก่อนที่จะไปที่บ้านไปดูฝูงวัว ปรากฏว่าไก่ป่ามันบินมาจากไหนไม่รู้นะครับ เหมือนกับมันหนีอะไรมาตกข้างหน้าผมเดือยยาวประมาณนี้เป็นไก่ที่โตแล้ว แต่มันบินมาไกลสงสัยหมดแรง มาถึงเห็นผมตกใจหล่นตุ๊บผมก็ตักทุบปับขนล่วงรอบตัวผมเลย แต่นะครับพอผมจับมันดูโอ้โหมันตกใจน่าดูนะครับ มันดิ้นนะครับโอ้โหผมก็จับมันแล้วก็ลูบหัวนะครับ และอุ้มประมาณสัก30 นาทีเห็นจะได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็บอกมันนะครับ เอามือลูบหัวมัน แล้วก็บอกว่า โชคดีนะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ด้วยนะครับ โชคดีที่มาเจอผมคนใจบุญ <laughs> นะครับ และก็ ตั้งนะโมสามจบนึกถึงคุณยาย คุณยายเคยบอกไว้เวลาปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ให้พูดให้ตั้งนะโมก่อนนะครับ เราคนไทยนับถือพุทธนะครับ เราก็ต้องตั้งนะโมนึกถึง พระปัญญาที่คุณพระบริสุทธิ์ที่คุณนะครับ และก็พระเมตตาที่คุณของพระพุทธเจ้า องค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ลูบหัวเขา ปกติน่าจะต้องมีแป้งและก็มีมันที่ก็ใส่ผมนะยายผมสอนแบบนั้นนะครับ แต่พอดีอยู่ที่สวนปาล์มที่ตอนนั้นอยู่ที่ตำบลขนอมนะครับ เมื่อเช้านี้เอง ผมก็ลูบหัวเขานะครับ ดูเหมือนกับ แล้วก็จับตรงกระพุ้งแก้มบ้างที่หงอนมันบ้างมันสากดีเหลือเกิน <laughs> นะครับ แล้วก็บอกว่าเคราะห์ดีนะครับ ผมเอาไว้ แต่ส่วนเคราะห์ร้ายนะครับ ให้ไปกับไก่ป่าตัวนี้นะครับ ขอให้นะครับ ไปแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อย่าให้ไปโดนใครจับได้หรืออย่าให้ไป ตกเป็นอาหารของสัตว์ต่างๆนะครับ ให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าชีวิตของเขาก็มีค่า ถ้าถึงคราวที่หมด ชีวิตสิ้นชีวา เราก็จะได้กลายเป็นปุ๋ยเป็นธุลีดินนะครับ ให้พืชให้ธรรมชาติได้ กลับนำไปใช้นะครับเช่นชีวิตเราก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ปล่อยมันไป แล้วเชื่อไหมครับว่า รู้สึกสบายใจทั้งวันเลย <laughs> นะครับ พอสบายใจก็นึกขึ้นได้นะครับ ว่านะครับ น่าจะไลฟ์สดนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ ได้มาพบ มาชมนะครับ บรรยากาศรอบๆตัวนะครับ ที่ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะครับ อยู่ท่ามกลางสวนปาล์มนะครับ ยุงก็มีแต่มันไม่กัดผมเพราะอะไร ก็ผมน่าจะเป็นคนมีบุญไปแล้ว นี่คือความรู้สึกนะครับจริงๆนะครับตรงนี้ทุกครั้งมาจะมียุงเยอะแยะเลยนะครับแต่วันนี้ ปรากฏว่าไม่มียุงมีแต่ลมพัด โอ้ยเบาสบาย ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าต้องการบรรยากาศแบบนี้ เข้าห้างแอร์เย็นฉ่ำแต่ก็เสียงผู้คนเจาะแจ๊ะจอแจนะครับและกลิ่นหอมของ KFC แต่อยู่ตรงนี้ มันเป็นกลิ่นที่อุ่นไอดินนะครับนี่แหละนะครับผมเลยรู้เลยนะครับที่เคยอ่านหนังสือเรื่องร้อยป่า นะครับโอ้โห ทำไมนายเลิศแหลมฉานจึงชอบธรรมชาติ ทิวทัศน์ของป่าเขาลำเนาไพรนายเสือกลิ่นสักก็เช่นกันนะครับทำไม เป็นผู้ชายแมนไปทานเหล้า ที่ไหนเจ้าของร้านสาวๆก็ชอบนะครับบางครั้งก็พา นายเสือกลิ่นสักไป นอนร่วมห้อง นะครับให้นอนบางคนเป็นผู้หญิงบริการขอร้องพาเขามานอนแต่เชื่อไหม เขาถือศีลกินเจนะครับเขานอนกันแต่เขาก็ไม่ทำอะไร เป็นวิสัย ที่น่ายกย่องและนับถือแต่ถ้าผู้ชายหลายคนรู้ เฮ้ยแสดงว่าเขาอาจจะเป็นเกย์เขาอาจจะเป็นตุ๊ดอะไรประมาณนี้อีกนี่คือสังคมปัจจุบันแต่เชื่อไหมครับว่าคนเช่นนั้นมีนะครับบนโลกนี้ก็คือคนที่มีความ ดีพอที่จะกราบไหว้คุณงามความดีของตัวเองได้นะครับดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงหรือต่ำอยู่ที่ทำตัวสำหรับวันนี้ผมอาเหลงหรือโค้ชเหลิมขออวยพรนะครับให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่มีโอกาสสัมผัสกับความรู้สึกสบายอกสบายใจของกระผมในวันนี้จงมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตและโชคดีนะครับได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ได้ใช้ โทรศัพท์ที่ ค่าเน็ต เดือนละ175 บาท นะครับปีละ 2,090 บาท โทรเบอร์ฟรีทุกเครือข่ายเน็ต ก็ไม่อั้นที่สำคัญมีรายได้เข้ากระเป๋า เดือนละ7 หลัก 8 หลัก นะครับ และมีโบนัสปลายปี เป็นพันล้าน นะครับ ต่อปีดีไหมครับแบบนี้ ถ้าคิดว่าดีอย่าเพิ่งเชื่อ กดลิงก์ห้อง Open Chat ไปศึกษาเรื่องราวดีๆ ที่โค้ชเหลิมและโค้ชจีโค้ชสูเจียนโค้ชซูน่าโค้ชสูเจียวส่งมาในห้องของโค้ชเหลิมเองที่ชื่อว่าห้องโลกพัฒนาตลอดเวลาสำหรับวันนี้โชคดีสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่รับชมอยู่ณตอนนี้ชื่ออะไรก็ไม่ทราบนะครับอ่าน ไม่มีชื่อโชว์นะครับโชคดีนะครับขอบคุณมากที่มาเป็นกำลังใจกัน <laughs> รีบเลยนะครับรีบกดลิงก์ห้อง Open Chat ของโค้ชเหลิมแล้วค่อยพบกันนะครับในห้องCEO โค้ชเหลิมโค้ชจีครับผมสวัสดีครับ